กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้ายังคงอยู่กับดิฉันชัชชัยเช่นเคยค่ะ และก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว สนับสนุนน้ำอุปโภคให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านคำชะอี ที่ขาดแคลนน้ำอุปโภค เนื่องจากอยู่ห่างไกลจากระบบประปาหมู่บ้าน ณ ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดปฏิบัติงานช่างหน่วยช่างพัฒนา ดำเนินงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานขุดสระเก็บน้ำ เพื่อเพิ่มปริมาตรกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภค และทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี ณ บ้านพญากำพุธหมู่สอง ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพร้อมครอบครัว ร่วมบริจาคโลหิต ตามโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา เพื่อสนับสนุนการสำรองโลหิต ให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับใช้ทางการแพทย์ ณ ธนาคารเลือด โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ